โอ้โห ก็มอบมาให้ครูสลา ครูก็เลยมาตั้งโจทย์ว่าหนึ่งเลยชื่อคอนเซ็ปต์ของโปรเจกต์นี้ก็คือ บนถนนชีวิต นอกจากหาวิธีสู้
ครับ
ต้องเรียนรู้วิชา นี่คือคอนเซ็ปต์และเป็นหัวใจ ทีนี้พอตั้งคอนเซ็ปต์เสร็จก็มาเรียกว่าใครจะคู่
ครับ
ก็แบ่งเพลงออกเป็น5เรื่อง5 story แล้วก็มาดูว่าในแต่ละเรื่องลงตัวกับใครแน่นอนคู่แรกเน้นสนุกสนาน เน้นสนุกสนานเลยคู่นี้โลกจะปวนแผ่นดินจะปี้ เขาจะยิ้มได้เสมอก็คือหญิงลีศรีจุมพลแล้วก็น้องแซ็ค ชุมแพ
โอ้โหแน่นอนเลย
ปรบมือ
แค่ได้ยินชื่อก็สนุกแล้ว
ก็เลยมอบหน้าที่ให้เขาร้องเพลงโจ๊กแล้วก็มอบให้คนเขียนคือพี่หนุ่มชวลิต ซึ่งเป็นคนเขียนของทีเดียวครับ เลยตั้งชื่อเพลงให้ว่าทำบุญร่วมชาติแต่ว่าตักบาตรคนละขัน
โอ้โห
นั่นหมายความว่ามันจะมีหลายคนหลายคู่ที่หากันเจอ
ครับ
เหมือนว่าได้ทำบุญร่วมกัน ในชาติเดียวกัน แต่ไม่ได้อยู่ในคู่กันเหมือนกับว่าทำบุญร่วมชาติก็จริงแต่ว่าตักบาตรคนละขันก็เลยไม่ได้เป็นคู่ ผู้ที่เหมาะสมในการถ่ายทอดนี้ก็เลยต้องเป็นแซ็ค ชุมแพเป็นคนอื่นไปไม่ได้เลย แล้วก็พี่ดีศรีจุมพล
ครับ
นั่นคือคู่แรก
ครับ
ส่วนคู่ต่อมา ครูมองว่ามัน เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่และก็มันเป็นคำที่อยากได้ยินในกระแสก็คือว่า ในท่ามกลางวิกฤตโควิดในท่ามกลางเศรษฐกิจที่ยังลุกไม่ขึ้น คนเราผิดหวังง่ายมาก แล้วก็ลำบากก็มีมาถึงทุกครอบครัว แต่ถ้าความลำบากเกิดเจอหรือว่าความเจ็บช้ำเกิดเจอ คนอีสานหรือพี่น้องชาวไทยทั่วไปก็คือเราจะนึกถึงคำว่าปอกโล ที่อีสานก็จะมีพิธีการ สู่ขวัญ รับขวัญกันไม่ซ้ำเติม
ครับ
ก็เลยคิดถึงเพลงนี้ก็เลยมอบให้อาจารย์มิกซ์เบอร์ตี้ เป็นคนแต่งเพลงนี้ แล้วก็บอกว่าอยากให้คนถ่ายทอดคือไมค์ ภิรมย์พรซึ่งเป็นเจ้าของเสียงอีสานที่ทรงพลัง ว่าด้วยเรื่องการสู้ชีวิตต้องไมค์ ภิรมย์พร ในขณะที่คนในคือไมค์ ภิรมย์พรคนข้างนอกในพศนี้คือใครคุณนึกถึงคนที่ร้องเพลงเปรตสัมภเวสี ไม่ใช่ใครเลยแม่รำไพ เป็นฮีโร่ของคนรุ่นใหญ่ ปกติถ้าคนรุ่นนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนต้องเกษียณการร้องเพลง แต่แม่รำไพไม่ เขาเพิ่งเริ่มต้น และเริ่มต้นได้ดีด้วยเขาจึงเป็นฮีโร่ของคนยุคนี้อยากบอกให้รู้ว่าณจากวันนี้ต่อไปคนไทยจะไม่มีคำว่าเกษียณจากการร้องเพลง 80 กว่าแต่ยังร้องเพลงได้ ด้วยฮีโร่ที่ชื่อรำไพแสงทองคนนี้ ครูก็เลยประกบ คู่กับพี่ไมค์ ภิรมย์พรให้ร้องเพลงเอิ้นขวัญวันลูก เขาเป็นตัวแทนของหัวใจพ่อแม่ทั้งแผ่นดินนี้หากลูกหลานลำบากคนไหนก็ตาม พ่อแม่จะส่งเพลงนี้บอกเขาเราพร้อมเอิ้นขวัญให้เขากลับคืนสู่หัวใจ นี่คือไมค์ ภิรมย์พรแล้วก็แม่รำไพแสงทอง
วันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเพลงที่ดี
ลงตัวมาก
ลงตัว
ได้มาอยู่คู่หนึ่งซึ่งถ้าเป็นคู่มวยใช่ไหมครูว่าเป็นคู่มวยใน คู่หยุดโลก
ค่ะ ลูก
แฟนคลับแฟนคลับ
คู่นี้ค่ะใช่คู่นี้หรือเปล่า
อันนี้เขาเห็นเกิดไอจาหรือไอสา
เด็กคือไหนเด็กคือไหน
คือครูมองว่าเป็นคู่หยุดโลกเพราะว่าก่อนที่จะได้มาเจอกันและก็ได้มาร่วมงานโดยตัวครูเอง เคยคิดอยากเคยมาร้องคู่กันก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
โอ
นั่นหมายถึงที่ต่ายอรทัยแล้วก็ครูเต้ยอภิวัฒน์
้ โอ้ ปรบมือเลยนะ คือถ้าเกิดว่าไม่มีครูสลาเนี่ยทั้งคู่อาจจะบอกไม่มีโอกาสได้โคจรมาเจอกันเป็นแค่โปรเจกต์ในฝันไว้เฉย
ครูเต้ยเป็นคนอุบลเหมือนกันกับครู
ๆครับ
และเหมือนกันกับพี่ต่าย และอยู่มาวันหนึ่งน้องก็สร้างเพลงด้วยฝีมือของเขาสร้างคนเก่งมากเป็นครูด้วย
ครับ
แต่งเพลงเองสร้างดนตรีเองและมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ทุกเพลงที่ครูเต้ยแต่งครูจะเล่าให้ต่ายฟังเสมอว่าหนูน่าจะ cover นะ นี่คือเสียงผู้ชายที่ลงตัวกับความเป็นหนูมากที่สุด นั่นก็คือถ้ามีต่ายอรทัยเป็นฝ่ายหญิง ฝ่ายชายณ พ.ศ. นี้อยากให้เป็นเต้ยอภิวัฒน์
ว้าว
สุดยอดจริง
แต่การหนึ่งแล้วจากมาเจอกันมันเป็นเรื่องยากเพราะอยู่คนละสังกัดแล้วก็มี ต่างคนก็ต่างคิวแน่นกันทั้งคู่แต่พอมีโปรเจกต์เพลงเกิดขึ้นมันเป็นโอกาสทอง
ครับ
ก็เลยประกบ ครูเต้ย
สอง
ต่ายอรทัย
สองต่อไปเลย
คู่มวยในฝัน
นี่
ลืมไปเลยทีเดียว
ใช่
แล้วก็เพลงที่ร้องนี่ก็ถือว่าเป็นทำนองอีสานนะครับมันลงตัวมากกับเสียงของต่ายอรทัย
ครับ
นั่นก็คือเพลงฮ้อย ฮ้อยในที่นี้ก็คือร้อยเหมือนเราร้อยพวงมาลัย
ครับ
ถ้าคำว่าฮ้อย หมายความว่าทำให้อยู่ร่วมกัน คนอีสานจะเอาคำว่าฮ้อยเป็นเคล็ดหลักว่าถ้าใครได้ร่วมฮ้อยอะไรด้วยกัน หัวใจมันจะอยู่ด้วย
ครับ
ต้องเอาคำคำนี้มอบให้นักแต่งเพลงแห่งยุคนะครับอาจารย์ปานวัฒน์วิเศษวงศานะครับสร้างเพลงนี้ขึ้นมาคือเพลงฮ้อยครับและมายากตรงที่ว่าต่ายเป็นเสียงอีสานบ้านโดยแท้
ครับ
ไม่สามารถเป็นอย่างอื่นได้ แต่ครูเต้ย เป็นอีกแบบ เพราะว่าเป็นอีสานต่างพศครับ แต่ว่าครูมองว่าความต่างตรงนี้มันคือเสน่ห์ เพราะคำว่าฮ้อยถ้าไม่ต่างกันมันอยู่ไม่ติด สังเกตได้ว่า ฮ้อยเกิดจากเอาสิ่งหนึ่งตั้งไว้แล้วมีเข็มมาสอดรับ ความแตกต่างจะเป็นทำมีส่วนทำให้คำว่าฮ้อยอยู่กับตัว มันก็เลยกลายเป็นความลงตัวระหว่างเสียงแบบต่างร้องแบบต่างซึ่งเป็นสาวอุบลตอนเหนือ เจอกับหนุ่มอุบลตอนใต้
โอ้โห
ครูเต้ย
โอ้โห
ในที่สุดเราก็ได้เห็นสองเสียงสองสไตล์อยู่ในเพลงเพลงเดียวกันก็คือน้อง ที่ต่ายอรทัยและก็ครูเต้ยอภิวัฒน์ครับสองโปรเจกต์นี้ครับ
ปรบมือ โอ้ คุณครูครับต้องบอกว่ามันลุ่มลึกจริงๆนะฮะ วิธีการคิดการร้อยเรื่องราวของทั้งสองคนที่จริงๆแล้วก็คือ มันเป็นเนื้อเดียวกันที่อาจจะมองไม่ถึงแล้วก็อาจจะมองไม่ได้นึกถึงครูด้วย
ส่วนคู่ต่อมาครูมองว่ามันเป็นโอกาสดีมากเลยที่ บ่าวบ้านนอกคนหนึ่ง ได้ฉายาว่าหนุ่มตาขาวจากบ้านไกลก็คือพี่ไผ่พงศธร พี่ไผ่เกิดจากหมอลำของข้า รูปร่างหน้าตาอาจจะดูร่วมสมัยแต่หัวใจบ้านนอกที่สุด
เป็นเปิดโฟมนะคะพี่
คำชมนะน้องไผ่
ดูเหมือนคนทันสมัยแต่หัวใจ เผลอไม่ได้กลับไปอยู่บ้านทันที
จริงจริงจริง
มันเป็นเรื่องจริงเขาเป็นคนแบบนั้นหัวใจเขาเป็นแบบนั้นเพลงก็เป็นแบบนั้น
ครับ ครับ
และมันจะโดนหนักตอนที่ว่าครูอยากให้เจอกันเหลือเกินระหว่างคนบ้านนอกสองคนในต่างยุค คนบ้านนอกคนแรกเป็นลูกทุ่งอีสานแท้ แทบจะไม่รู้จักเครื่องดนตรีเลย
ครับ
ไม่รู้จักตัวโน้ตแบบเดียวกับครูสลาเลย เล่าออกมาซื่อๆ เล่าออกมาตรงๆแต่เป็นเสียงของตัวเองและก็ถูกยอมรับจากคนบ้านเดียวกันและอีกไม่หลายคนก็คือที่ไผ่
ครับ
และมาเจอสาวอินดี้ยุคใหม่ ซึ่งมาพร้อมกับความเก่งเลยก็คือเล่นกีตาร์ได้แต่งเพลงเองได้และยี่ห้อของเสียง ถ้าเป็นสิ่ง cover ต่างจังหวัดต้องยกให้เขา1 ใน 10เลยก็คือน้องเฟิร์นกัญญารัตน์
โอ้
ครูไม่ได้มอบให้แค่มาร้องเพลงกับพี่ไผ่ บอกว่าเพลงที่หนูจะร้องให้หนูแต่งเองเลย เพราะฉะนั้นเพลงที่ฮักจนคนหูจะฮักยังไงจึงเป็นผลงานของน้องเฟิร์นกัญญารัตน์แต่งเอง
น้องเฟิร์นแต่งเองเลยเหรอคะครูคะ
ไม่ใช่แค่แต่งเองเรียบเรียงดนตรีเป็น guideline มาเอง
โอ้โห
และเป็นคนแรกที่ร้องเพลงคู่กับพี่ไผ่และทำให้พี่ไผ่ต้องมาซ่อมสี่ครั้ง
เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวก่อน
เกิดอะไรขึ้นคะพี่
ต้องหาครับสูงครับ
แม่
เป็นครั้งแรกเลยนะ
โอ้ตอนแรกพี่ก็โอ้เปิดเป็นคนตัวใหญ่ๆผมไม่ได้เสียงเขาแบบดุมาก พอมาเจอพวกคือจะประชันในกับพวก ตัวหน่อยว่าเสียงแบบเสียงไป
ทำไมต้องซ่อมสี่ครั้งนะครูเฉลยตรงนี้หน่อย
เขาเป็นปกติพี่ไผ่เขาเป็นคนร้องเพลงได้เร็วด้วยเรื่องเขาเป็นนักฟุตบอล
ครับ
พลังดีเวลามาร้องเพลงใช้เวลาน้อยมากเสียงดีตลอดเวลาใส่ใจตลอดเวลาและร้องจบมากและรีบร้องรีบไปเตะบอล
อันนี้ขอยืนยันครูอันนี้ขอยืนยันจริง
อันนี้ คือธรรมชาติของไผ่พงศธรแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ใส่ใจ
ๆครับ
แต่เป็นคนที่มีความพร้อมตลอดเวลา
ครับ
แต่มีเพลงนี้แหละที่ครูแปลกใจว่าครูก็ไม่ได้คุมร้องเองเพราะว่าไปถ่ายรายการกลับมาถามอาจารย์เต้ยกับอาจารย์บอยซึ่งเป็นผู้ดูแลที่ห้องอัดว่าไผ่มาใส่เสียงหรือยัง
ครับ
ใส่แล้วครับแล้วเป็นไงผ่านหรือยังน้องบอกว่าจะมาร้องซ่อม มาแปลก
ขอซ้อมเพลง
ปกติร้องปุ๊บจะต้องไปเตะบอล
เออ
แต่นี่ร้องจบปุ๊บครูครับขอสองไมค์ครับ
เหมือนไม่ตั้งใจ
เหมือนกลัวจะสู้น้องไม่ได้
อ๋อ
ไผ่ร้องเพลงนี้4 รอบ
โห
จึงสามารถเอาสาวคนนี้อยู่คือน้องเฟิร์นกัญญารัตน์คนนี้ตัวเล็ก
สุดยอดจริง
ครูอยากให้ฟังเพลงนี้เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์และเป็นสัญญาณเตือนว่า นักร้องลูกทุ่งยุคใหม่ จะเข้ามาอย่างไร แต่ก่อนมารอร้องอย่างเดียวแต่วันนี้ลูกทุ่งยุคใหม่
ครับ
ถ้าสะท้อนผ่านความสามารถของน้องเฟิร์นกัญญารัตน์คือ1ร้องเพลงเพราะ2เข้าใจดนตรี
ครับ
3แต่งเพลงเองได้ พร้อมที่จะสร้างงานด้วยตนเอง ครูก็เลยมองว่าคู่นี้ลงตัวที่สุดอยากรู้ว่าพี่ไผ่เอาอยู่ไหมเมื่อเจอสาวอินดี้
นี่
เพลงครูชอบมากชื่อเพลงว่าฮักจนโมโหสิฮักจังไหน น้องเฟิร์นกับพี่ไผ่พงศธร
นี่
โอ้โหทั้งคู่ด้วยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวต้องรอฟังว่าเอ๊ะพี่ไผ่ที่ไปซ่อมคุณสี่จะเป็นยังไง
ใช่ แต่ที่แน่ๆถ้าเกิดว่าใครอยากฟังก่อนโหลดแอปพลิเคชันเพลงนะจ๊ะ
แน่นอน
ส่วนคู่สุดท้าย ครูบอกว่า ครูแอบซ่อน ความตั้งใจบางอย่างของลูกศิษย์บางคน
ครับ
ครูไม่ได้คุมและไม่ดูแลเขาโดยตรงแต่ครูเป็นคนเจอเขาก่อนครับ และเป็นคนพาเขาเข้ามาอยู่ในแกรมมี่ และก็ไม่ได้ดูแลไม่ได้ศึกษาพบกับมือแต่เฝ้ามองไม่เคยหายสายตา และเขาก็ดังด้วยฝีมือเขาเองเป็นนักแต่งเพลงเป็นนักดนตรีเป็นคนรูปหล่อเป็นคนเสียงเพราะและร้องได้หลายแบบ แต่เท่าที่ครูแอบฟังรู้สึกว่าเขายังร้องไม่สามารถดึงคำว่า 100% ออกมาจากวิธีการร้องได้ คู่นี้ครูเลยประกบคู่ที่แปลกที่สุดคือปกติจะเป็นชายหญิง
ครับ
แต่คู่นี้ชายกับชาย
ไม่เกี่ยวซีรีส์วาย
แต่ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวนะซีรีส์วาย
ไม่ใช่คือซีรีส์วาย
แล้วอยู่บ้านเดียวกันด้วย
โดยความตั้งของกล้ามเนื้อแล้วไม่สามารถเป็นซีรีส์วายได้เลย
ชอบตรงนี้ค่ะคุณ
ครูบอกว่าถ้าร้องแบบเขาเนี่ยต้องเจอรุ่นใหญ่เท่านั้น
โอ
เขาจะได้รู้ว่าเสียงที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในตัวเขา
้
มันต้องทำยังไงถึงจะเอาออกมาประกบกันได้ คนที่ครูพูดถึงก็คือน้องลำเพลินวงศกร
โอ้
รูปหล่อ เจอแต่ละครั้งแต่ละเพลงร้องไม่เหมือนเดิม นินทาต่อหน้าพี่น้อง แต่เขาเก่งมากเป็นคนที่อยู่ในความสว่างและมีความตั้งใจ หลังๆมาคำพูดก็คมด้วย พูดก็เก่ง
ครับ
ร้องเพลงก็ดี แต่วิธีการร้องการออกเสียงครูยังคาใจ ก็เลยให้ประกบกับรุ่นใหญ่เลย มนแคนกับครู
โอ้
อันนี้ต้องแอบคุณครูนะด้วยนะ ซ่อมถูกไหมฮะ
คู่นี้
ซ่อมไหมฮะ
มีเวลาจำกัดทั้งคู่
โอ้
มาแล้วต้องนับ
เราต้องล็อกเลยนะฮะล็อกเลย
มาแล้วต้องนับ คือครูอยากให้ลำเพลินร้องคู่กับพี่มนแคนเพราะ ที่มันแคนเขาร้องเบาไม่เป็น
ใช่
เขาต้องเต็มพลังและเต็มเสียงแล้วก็เต็มที่เป็นคนที่ให้เวลากับงาน
ครับ
ยากมากแต่ถ้ามาถึงเมื่อไหร่ให้100%สอดแจ้งกับสอดแจ้ง ตี 3ยังเห็นคนแคนออกมาวิ่งเพื่อให้ตัวเองเสียงมา
เหนืองู
คนคุมเกือบสวอย แต่คนร้องยังออกไปวิ่งอยู่
ไม่อยู่
ตี 5ไม่เห็นหน้าวัวเลย
ครับผมคือถ้าไม่ใช่ไม่จบนั่นคือยี่ห้อการทำงานของคนแคน
ครับ
ทีนี้พอประกบคู่นี้เพลงที่เลือกมาร้องครูเป็นคนคุยกับน้องสายคำร้องก็คืออาจารย์ พานุวัฒน์วิเศษวงศาบอกว่าอยากให้ มนแคนกับลำเพลินช่วยกันเล่า
ครับ
และปลอบประโลมกันอย่างลูกผู้ชายที่ผ่านการอกหักมาทั้งคู่ ระหว่างอกหักรุ่นใหญ่กับอกหักรุ่นน้อง ให้ปลอบกัน ปลอบกันไงซ่อนเอาไว้ใน MV ไปดูว่าใครปลอบใครและลงท้ายว่าใครปลอบคืน
อ่า
ตั้งชื่อเพลงว่าผู้หญิงที่เดินจากหัวใจเราไป คือเสียว่าเขาเป็นผู้สาว
อ่า
แล้วก็ตบไหล่คนบอกว่าอย่าคืนยังไง เกิดเป็นลูกผู้ชายยังกระจอก บอกเขาใจความว่าเขาเป็นผู้สาว
โอ้
ก็เลยเป็นการประกบคู่กันระหว่างมนแคน ลำเพลิน
ครับ
พอมนแคนมาใส่เสียงลำเพลินขอมาแจ้ง
นั่นไง
มีการ
นั่นไง
เพราะว่าร้องรอบแรกเพลงร้องบอกพอเจอเสียงรุ่นพี่มาผมก็ไหวแล้วครับพูดครับผมต้องไปห้องใหม่
สองวัน
และก็เป็นอีกคนที่ร้องซ่อมบ่อยที่สุดครับ
อีกคนหนึ่งเหมือนกัน
แต่สุดท้ายก็ได้เพลงเพราะและวันนี้รู้สึกว่าจะถูกปล่อยเป็นถูกเรื่อย
ใช่ครับในเวลา 19 นาฬิกาของวันนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้ปล่อย teaser ไปกลายเป็นไวรัลทุกโซเชียลจริงๆครับเมื่อวานนี้หลายล้านมากที่คนเข้าไปดูเพลงนี้นะครับเป็น teaser ก่อนนะครับ
ครูผมจึงรู้สึกขอบคุณพี่น้องประชาชนแล้วก็ในท่ามกลางความตั้งใจของแม่ๆของทีเดียแกรมมี่และทีเดียท่านเองแล้วก็หัวใจศิลปินทุกคนรวมถึงผู้บริหารที่เกี่ยวข้อง เราได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายนะครับผมได้รับความร่วมมือจากพี่โบ๊ท สุภเลิศได้รับความร่วมมือจากพี่โตเหมือนเพชรภาคภายในค่ายแกรมมี่แล้วก็พี่น้องที่ดูแลศิลปินแต่ละคนแต่ละคิวหัวหน้าและที่สำคัญคือทุกค่ายที่อยู่ข้างนอก ให้ใจมาก ให้ใจมากเขาเป็นคนดังมากและมีคิวงานแน่นมากแต่เขาก็ทุ่มเทให้กับโปรเจกต์นี้เขาจะได้คำว่าอัลบั้มกลับคืนมาสู่แผ่นดินของหัวใจของคนฟังเพลง เพราะคำอัลบั้มมันหายไปไหนแล้วแต่นี่คือการกลับมาอย่างเป็นทางการครั้งหนึ่งของคำว่าอัลบั้ม อันที่สองเขาจะเห็นบรรยากาศการร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างคนลูกทุ่ง แบบไม่ต้องมีต้นฉบับ เราไม่เอาคำว่าค่ายมาเป็นกำแพงเราสามารถสร้างงานร่วมกันได้ผ่านโปรเจกต์โปรเจกต์นี้ จึงอยากขอบคุณ